สวัสดีครับพบกับดร.ธเนศครับ
ครับผมอาจารย์มานพครับ
กับรายการสะพานใหม่
ครับ
วันนี้เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้ว ที่เราพูดถึงเรื่องของ
การเปลี่ยนโลก
บริษัทการเปลี่ยนโลกบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่าเทสลา
ที่จะ ปฏิวัติวงการ
ใช่ปฏิวัติวงการก็คือ
รถยนต์เลย
วงการรถยนต์นะ ทีนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงการปฏิวัติวงการเหมือนกัน
วันนี้คือวันเดียวกัน
วันนี้คือวันเดียวกัน
แต่คนละที่
แต่คนละที่ <laughs> คลิปต่อไงคลิปต่อ
อ่า
เป็นการปฏิวัติวงการขนส่ง ใช่ไหมระหว่างเมืองเอาระหว่างเมืองก่อนแล้วกันระหว่างเมืองก่อน
ระหว่างเมืองอ้าวก็ขับรถยนต์ได้นี่
ก็ได้
แล้วยังไงมันขนส่งอะไรแบบไหน
แต่รถยนต์เนี่ยมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม ใช่ป่ะรถอาจจะชนกันแล้วก็อาจจะไม่ตรงเวลาเพราะว่ารถติดบ้างอะไรบ้างนี่คือปัญหาของรถยนต์
อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมเราก็เลยมีอะไรมีการขนส่งแบบไหนบ้างเอาการขนส่งทั้งหมดก่อนรถยนต์เป็นแบบที่หนึ่ง ใช่ป่ะ
รถมอเตอร์ไซค์
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน <laughs> ถือว่าเหมือนกัน
<laughs>
อ่ะ
เรือ
เรืออ่ะสองและเรือไหนอะไรอีก
เครื่องบิน
อ่ะเครื่องบินสามแล้วอ่ะ
รถไฟ
รถไฟอ่ะมีสี่โหมดใช่ไหมโหมดของการขนส่ง
ท่อ
ท่อยังไง
ส่งน้ำมัน
โอ้ไม่เอาดิส่งคนดิ
ส่งคนนะ
ส่งคนอย่างเดียว
ส่งคนประมาณนี้
แต่ว่าท่อที่คุณพูดมาเนี่ยมันก็จะมาเข้ากับโหมดที่ห้านะเป็นการส่งแบบท่อเหมือนกันส่งไปในหลอดเลยเหมือนหลอดเลยแต่ว่าเป็นหลอดใหญ่นะเป็นอุโมงค์ใหญ่ๆและข้างในอ่ะมีแคปซูลอยู่
อืม
แคปซูลเนี่ยก็จะบรรจุคนและไอ้แคปซูลเนี่ยมันก็จะวิ่งไปตามหลอดเลยตามท่อเลย
อ๋อเขาเรียกระบบอะไรเนี่ย
ไอ้แคป ระบบอันนี้คือระบบที่ห้าที่อีลอนมัสก์เหมือนเดิม
อีลอนมัสก์อีกแล้วเหรอเจ้าของเทสลาเนี่ยนะ
อีลอนมัสก์อีกแล้ว <laughs> ใช่อีกแล้ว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 
เหรอเป็นคนคิดเรื่องนี้อีก
เป็นคนคิดเรื่องนี้อยู่
เขาเป็นคนเปลี่ยนโลกเลยดิอย่างนี้
อ้าวก็ผมก็บอกไงว่าเขาเปลี่ยนโลก
อ๋อ
คือใครที่มาดูรายการเราเนี่ยก็จะจำชื่อนี้ได้บ่อยว่าอีลอนมัสก์อีลอนมัสก์เพราะเราพูดกันบ่อยถูกป่ะเพราะเขากำลังจะเปลี่ยนโลกครั้งใหญ่
อืม อืม อืม
ทีนี้ไอ้แคปซูลเนี่ยมันก็จะวิ่งไปตามท่อ
อืม
route แรกที่เขากำลังจะทำเนี่ยคือ route จากLA ไปยังซานฟรานซิสโก
อืมที่อเมริกา
โดยปกติที่อเมริกาเป็น route แรกปกติเนี่ยถ้าเกิดขึ้นเครื่องบินคุณก็จะใช้เวลา1ชั่วโมงกว่าๆหน่อยๆถ้านั่งเครื่องบินนะ
หนึ่งชั่วโมง
ระยะเวลาเครื่องบินแต่ว่าถ้าเกิดใช้ระบบแบบนี้คุณจะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง ในการเคลื่อนย้ายตัวเองจากลอสแอนเจลิสไปยังซานฟรานซิสโก
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงใช่เร็วมาก
เร็วกว่าเครื่องบินอีก
เร็วกว่า
โอ้ยเครื่องบินนี่จริงๆมันก็บินเร็วนะแต่มันมีช่วงที่
ช่วงรอต้องไปสนามบินอีกโอ้ยนานไอ้นี่ไม่ต้องรอไม่ต้องรอไปถึงปุ๊บไปเลยปุ๊บไปเลยปุ๊บไปเลย
รอ เออ นานนะ เออ อืม
เขากำลังจะทำ route แรกออกมานะครับ route แรกจะเสร็จ
รูทแรก ระบบอะไรเรียกระบบอะไร
เรียกระบบที่ชื่อว่าไฮเปอร์ลูป
ไฮเปอร์ลูป
ไฮเปอร์ลูป
เป็น เป็นการขนส่งระบบใหม่เลย
ระบบใหม่แบบที่ 5 ที่กำลังจะเปลี่ยนโลก
ไฮเปอร์ลูป กำลังเปลี่ยนโลกอีกแล้ว
ครับกำลังจะเปลี่ยนโลกอีกแล้ว
ที่อเมริกาใช่ไหมแล้วมันวิ่งอย่างมันแค่
อเมริกาอเมริกา ยังกำลังที่จะสร้างอยู่ แต่ว่าทดสอบไปแล้ว ทดสอบตัว prototype ที่เท็กซัสใช้งานอะไรโอเค เขากำลังจะสร้างออกมาก็คือมี plan เดินในครั้งแรกก็คือในปี 2021
2021เลยนะ
ครับเสร็จอ่ะ
โอ้
ก็ต้องรออีกนิดนึง ต้องใช้เวลานิดนึงในการสร้างเพราะว่ามันต
แปลว่าเออ้
องสร้างท่อเนี่ย ยาวมากเลยนะ
อืม
จากลอสแอนเจลิสไปถึงซานฟรานซิสโกอ่ะเป็นท่อ
อืมอืมอืม
เออ อันนี้คือ route แรก คือถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ route แรกประสบความสำเร็จนะ route อื่นๆแป๊บเดียว
ใช่ โอ้แล้วไปขุดท่อไปขุดโดนบ้านโดนอะไรเขาหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่โดนไม่โดน ไม่ได้ขุดท่อเขามันก็ตั้งท่อไว้ข้างบน
อ้าว
บนดิน
นี่บนดินเหรอเนี่ย
บนดินบนดินบนดิน
อ้าวผมนึกว่าวิ่งข้างล่าง
บนดินบนดิน
เป็นท่อบนดินเลยนะ
ก็เป็นไม่ใช่เป็นอาจจะแบบมีเสาใช่ไหมรองรับ แล้วก็มีท่อสองท่อที่วิ่งคู่ขนานกัน เพราะว่ามันจะต้องมีทั้งไปและกลับ
อ่า
ไปเรื่อยๆ คู่กัน ยาวจากลอสแอนเจลิสไปถึงซานฟรานซิสโก
อ๋อ เออ
เออ แต่มันอาจจะมีคดเคี้ยวตามลักษณะของภูมิประเทศบ้างก็ไม่เป็นไร
เออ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 
ใช่ไหมเขาก็ต้องดีไซน์มาให้มันวิ่งได้อะ
เออ
ใช่ไหม เออ
แล้วทำไมมันวิ่งเร็วกว่ารถไฟอ่ะ
อ้าว มันไม่มีล้อ
มันใช้อะไรมันถึงวิ่งได้
มันไม่มีล้อ มันใช้แรงลม
อ๋อ
จากมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ใช้สนามแม่เหล็กในการที่จะยกแคปซูลให้มันลอยเหนือท่อ แล้วก็มันไม่มีแรงเสียดทานแล้วนี่ใช่ไหมมันจะอยู่ในสภาวะของสุญญากาศใกล้เคียงกับสุญญากาศ
อ๋อ เออไม่มีแรงเลย
และจากนั้นใช้แรงลมดันให้มันวิ่งได้แล้วมันจะเร็วมาก
เออ เหมือนเครื่องบินเลยดิ
เร็วกว่า
แต่เครื่องบินเนี่ยยังดันลมข้างนอก
ใช่ใช่มันจะมีแรงต้าน ไอ้นี่มันมีแรงต้านแล้วอ่ะสุญญากาศเลย
เออ เออ
มันก็เร็วกว่าดิ
เออเร็วกว่าใช่ใช่
ใช่ไหม concept มันใช้ได้ไง
เออ
เออ มันเหมือนกับโอ้โหเร็วดิ
เร็วมากนะ
เร็วดิ เขาบอกมาแล้วว่ายังไงก็ใช้เวลาน้อยกว่าเครื่องบินแน่นอน
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่อเมริกาที่เป็นผู้คิดค้นเนี่ยก็2021เลย
2021 เขา plan เดินครั้งแรก
แปลว่ากว่าจะมาถึงไทยก็อีกนาน
แต่ว่า อาจจะมีการทดสอบอะไรก่อนหน้านั้นอยู่แล้วถูกไหมแต่เขาบอกว่าเขาวางเป้าหมายว่าเดินครั้งแรกเนี่ยทำเป็น
เออ
commercial ครั้งแรกเนี่ยคือ 2021
โอ้โห
แต่ถ้าเกิดเป็นเมืองไทยอีกนาน ใครจะมาลงทุนอ่ะเรื่องเนี้ย
ก็ตอนนี้เมืองไทยก็จะทำระบบรางอยู่
ก็ใช้ระบบเก่าไปก่อน
ใช้ระบบเก่าก่อนเพราะว่ายังมาเมืองไทยไม่ได้อยู่แล้วเพราะอเมริกายังไม่เกิด
อืม ไม่น่า เอออเมริกายังกำลังทำอยู่เลย
ก็ประเทศไทยทำอีกสัก10 ปีนะระบบรางกว่าจะเสร็จก็ประมาณนั้นอ่ะ
ครับ แล้วเขาก็ใช้ของใหม่กันไปแล้ว
ก็ เข้าเชียงใหม่กันแล้ว
เออ
ก็ตอนนั้นก็ของก็คงจะถูกแล้วล่ะระบบราง
<laughs> ใช่
ระบบรางเลิกใช้แล้ว
เลิกใช้แล้วมาใช้นี่แทน
ใช้ระบบไฮเปอร์ลูป
ไฮเปอร์ลูปแทน
ราคาก็จะถูกลงแล้ว
ครับ
อืม
มันก็จะแพร่หลายแล้วไง
แค่หลายแล้วเพราะไทยก็จะมาช่วงหลังๆ
เออ ช่วงหลัง
ทำไม ทำไมการเปลี่ยนแปลงโลกมันไปอยู่ที่อเมริกาหมดเลยนะ
เออนะคอมพิวเตอร์ก็อเมริกา
เออ
ใช่ไหมในยุคของสตีฟจ็อบส์
เออ
ใช่ป่ะแอปเปิลคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
อืม
ซิลิคอนวัลเล่
บิลเกตก็
บิลเกตก็อยู่อเมริกาใช่ไหมซิลิคอนวัลเล่ก็อยู่อเมริกา
อเมริกา เออ
มันเป็นที่รวมของคนเก่งอ่ะ
การเปลี่ยนแปลงโลกอยู่ที่คนที่อเมริกาหมดเลยเหรอ
ใช่เพราะอะไรเขาคิดนอกกรอบไงเขาไม่ได้คิดแบบโดยเฮ้ยคนที่แก่กว่าจะต้องเป็นคนถูกเสมอ
อืม ระบบโซตัสเหรอ
<laughs> ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรแต่ว่าประเทศอื่นมันจะมีแบบนี้ไงคือคุณไม่สามารถที่จะเอาชนะความแก่กว่าได้ ใช่ไหมแต่ที่อเมริกาเนี่ยใครไอเดียดีกว่าถึงแม้ว่าคุณจะอายุน้อยกว่าถ้าไอเดียดีกว่าเขาเลือกเอาไอเดียมาใช้เพราะว่าอะไรเพราะว่าบริษัทจะได้กำไร
อืม อืม
เออก็มองแค่กำไรจบ
อืม
ใช่ไหม
คือผมดูตรงนี้แล้วนะเปลี่ยนระบบ อินเทอร์เน็ตระบบการใช้นะ
อ่า อ่า
แล้วก็มาเปลี่ยนไฟฟ้าจะมาไฮเปอร์ลูปแล้วนี่มันเป็นการเปลี่ยนโลกหมดเลย
เออ
ใครที่เข้ามาในตลาดใหม่แล้วจะมาแข่งกับเจ้าเดิมที่เขาทำมาก่อนเนี่ยถ้าเกิด
ต้องใหม่จริง
คุณจะทำเหมือนกับเขาคุณก็สู้เขาไม่ได้
ๆใช่ต้องใหม่จริง
คุณต้องใหม่กว่าเขาต้องเจ๋งกว่าเขา
ๆใช่
ต้องเปลี่ยนระบบอ่ะ
เออ
มันคุณก็จะเกิดแล้วเวลาคุณเปลี่ยนระบบได้แล้วนะคุณก็ต้องรู้ไว้ว่าคุณก็จะอยู่กับระบบที่คุณสร้างไว้ได้ไม่นาน
ใช่
จะมีคนยุคใหม่ที่เขา
คอยที่จะเปลี่ยนอีกทีตลอดเวลา
นิ่งไม่ได้เลยนะ
นิ่งไม่ได้เลย
อยู่ใน comfort zone ไม่ได้นะโลกมันเปลี่ยนไวอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
เออ
โอ้โหคุณคิดดูดิจะมีสักกี่คนที่รู้เรื่องไฮเปอร์ลูปถ้าเกิดผมไม่มาพูดอ่ะให้คุณเดาในกรุงเทพอ่ะในกรุงเทพอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ผมไม่รู้ผมเดาไม่ถูกเลยว่าใครมาพูด
เหรอ ก็ผมมาพูดนี่ไง
อ๋
ผมมาพูดเนี่ยแล้วผมถึงถามว่าจะมีสักกี่คนที่ไม่ได้ฟังรายการเราแล้วรู้เรื่องไฮเปอร์ลูป
อ เออใช่
ขนาดคุณยังไม่รู้เลย
ผมไม่รู้
เออ
ผมไม่ใช่คนในแวดวงเทคโนโลยีขนาดนั้น
เออคุณจะมาถามคืออะไร
<laughs>
<laughs> คืออะไร โลกมันเปลี่ยนไปแล้วเร็ว
ดังนั้นตรงนี้คลิปนี้มันจะได้ประโยชน์อะไรบ้างเนี่ย
ได้ประโยชน์ตัวดิ
แต่อีกหลายปีนะอีก 10 ปี
ก็อีกหลายปีแต่ว่าเอ้ยแต่เราก็รู้ไว้ก่อนดีกว่าปะ
จะได้เต็มตัวเช่น
ดีกว่าเออได้เตรียมตัว
จะให้ลูกทำงานการรถไฟเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนละ
<laughs> ใช่
นะว่าแบบว่าอยากคือพ่อทำการรถไฟอยู่เดี๋ยวจะให้ลูกทำนี่ก็ต้องคิดแล้วว่าไม่รู้ว่าในอนาคต10
เออ
ปีจะเป็นอะไร
เออแล้วลูกจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
หรืออาจจะต้องให้ลูกเปลี่ยนสาขาใหม่นะเพื่อรองรับกับการเปลี่ยนแปลงในอีก10
ใช่
ปีเช่นคนตอนนี้กำลังมีลูกอยู่
ใช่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 
ใช่ไหมคุณต้องรู้แล้วว่าคุณจะมาให้ทำอาชีพเดิมๆเหมือนเดิม
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วโมเดลเก่าไม่ได้เพราะคุณจะช้ากว่าคนอื่นเขา
ไม่ได้ ใช่
ก็ต้องคิดแต่เรื่องใหม่
คือรุ่นคุณน่ะรุ่นคุณที่ทำงานอยู่อาจจะไม่มีผลกระทบเยอะ ใช่ไหมเพราะมันยังมาไม่ถึงไง
ใช่โดยเฉพาะประเทศไทยมาช้า
ใช่ป่ะแต่ มาช้ามาช้าแต่ถ้าเกิดรุ่นลูกคุณยังไงถึงแน่นอน
ใช่
เออ
อย่างนั้นคุณต้องอ่านหนังสือให้ไวนะ
หรือไม่คุณก็ต้องวางแผนให้ดี
หรือไม่คุณก็ต้องมาดูรายการสะพานใหม่
ใช่
<laughs> คุณก็ได้รู้ว่ามันมีอะไรใหม่ๆรออยู่ แล้วก็ต้องปรับตัวเองอะให้มันทันยุคทันสมัย
ใช่ครับ ถ้าไม่เชื่อเราคุณไป search Google ได้เลย
เออ
คุณเจอแน่นอน
ไฮเปอร์ลูป
Hyperloop
อืม
Tesla Motor
อืม
Elon Musk Model S Model X อะไรก็ว่าไปเจอหมด ใช่ไหมถ้าไม่เชื่อเรา
อ่า ครับ
ใช่ป่ะ คุณสามารถไปฟังรายการแล้วก็ไปค้นหาต่อได้เลย
ใช่
อย่างน้อยเราก็มาจุดประดาไม่ใช่ประดายประกายแล้วว่า เฮ้ยมันมีอยู่จริง
เออ
ใช่ไหม
ใช่ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณต้องไปกดดู
<laughs> ไปกดดูไปหาต่อ
แล้ว ถ้าเกิดคุณดูแล้วคุณเชื่อ
คุณดูแล้วคุณเชื่อ
คุณก็ไม่ต้องกด
ก็
Google แล้ว
คุณก็ไม่ต้องกด Google แล้ว
คุณแค่กดไลค์พอ
ใช่ <laughs> หรือกดแชร์ก็ได้
ใช่ใช่ถ้าคุณเชื่อคุณก็ต้องทำอย่างนั้น
<laughs> ครับ
ไม่ควรอยู่เฉยๆ
ไม่ควรอยู่เฉยๆครับ
ควรกดด้วย
ใช่
กดไลค์กดแชร์ไป
เออ บอกต่อคนอื่นมันจะมีประโยชน์
บอกต่อคนอื่น
ใช่ไหมครับทำตัวให้เป็นประโยชน์ด้วย
ใช่มีประโยชน์ ใช่ แม้คุณไม่ได้เป็นคนสร้างคอนเทนต์แต่คุณเป็นกระบอกเสียงให้กับเราได้
<laughs> ให้กับเราได้ก็พอแล้วใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการ
เออมันก็เป็นประโยชน์ <laughs>
<laughs> คุณไม่ต้องสร้างคอนเทนต์เดี๋ยวเราสร้างเอง
คุณแค่เป็นกระบอกเสียงให้เราพอ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วก็ เยาวชนหรือคนในประเทศก็จะ มีความรับรู้มากขึ้นนะ
ใช่ถูกถูก
ไม่ใช่ ก็เอาข่าวสารมาบอกแล้วก็จะมีความรับรู้มากขึ้น
ก็จะได้ ทันต่อการเปลี่ยนแปลง
ใช่ไม่ใช่ตกยุค
ไม่ใช่แบบเฮ้ยพอการเปลี่ยนแปลงมาเฮ้ยอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เออ
อย่างนี้มันไม่ไหวนะ คือเขาก็ไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงทันที
เออ เออ ใช่ มันไม่เหมือนฟ้าผ่านะผ่าทันทีนะ
<laughs> ใช่
อันนี้มันเปลี่ยนใช้เวลาเปลี่ยนนาน และคุณอยู่ที่ไหน
คุณอยู่เมืองไทย
เออ คุณอยู่ที่ไหนอยู่ คุณหนึ่งไม่รู้ว่าการอยู่เมืองไทยตอนนี้ผมว่าไม่ใช่ปัญหาแล้วเพราะ Google มันทั่วโลกอ่ะ
เหรอ อ๋อเออใช่ใช่ใช่
เอออย่ามาอ้างนะตอนนี้ว่าคุณ
อ้าวก็ดูทีวีเยอะไง
ดูทีวีเยอะเออไม่
เออเป็นไปได้ไหม
แต่เด็กยุคใหม่เดี๋ยวนี้ก็ดูทีวีน้อยลง
อ๋อดูทีวีน้อยลงโอเค
แต่ก็มีเด็กหลายยุคหลายกลุ่มอีกแหละ
โอเคโอเค
เด็กหัวใหม่หน่อยก็จะไม่ถูกทีวีเนี่ยกำหนดช่องให้ดูแล้วเลือกเอง
อืมก็คือดู Facebook เอา
เลือกเองใน เลือกเองในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ไว้ว่าอยากจะดูอะไรไม่เหมือนแต่ก่อน
อืม อ่าโอเค
ทีวีต้องมากำหนดให้ชอบดูเรื่องนั้นเรื่องนี้ เดี๋ยวนี้ทีวีกำหนดไม่ได้แล้ว
อุ้ยก็ไม่มีใครมายัดเยียดเราแล้วสิ
เออ เราไม่มีใครมันยัดเยียดแล้วแต่บางคนยังยอมให้เขายัดเยียดอยู่นะ แม้จะมีโอกาสใหม่อ่ะ
<laughs> จริงเหรอ
เออ
เออ
ยังยอมให้เขายัดเยียดอยู่ เช่น รายการที่ผมรู้สึกแอนตี้มากก็รายการแข่งขันร้องเพลงร้องกันเยอะเหลือเกิน
อ๋อเออเออใช่ใช่
บริษัทหรือ ผู้ทำก็ทำกันมาให้คนเป็นนักร้องทั้งประเทศไทยเลยมั้ง
<laughs> ใช่ใช่
เออ
กะจะไม่ให้ทำอาชีพอื่นเลย
เออ มีแต่นักร้องเต็มบ้านเต็มเมืองจนล้นตลาดไปหมดแล้วอ่ะเออ
เออรายการตลกด้วย
ทำไมไม่มีรายการอะไรนะตอนสมัยเราอ่ะ รายการ180 IQ หรืออะไร
อ๋อไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ที่เซนต์จอห์นทำหรือที่ปูนซีเมนต์ไทยเข้ามาเป็นสปอนเซอร์รายการที่มันเป็นสาระความรู้เป็นประโยชน์ไม่มีเลย
อ่าไม่รู้ว่าจำได้ผมจำได้ อ่าอ่าอ่า ประโยชน์ไม่เอานะ
ไปมีแต่รายการแข่งขันร้องเพลงแข่งขันเต้นให้เด็กเยาวชน
รายการตลก
ประเทศไทยมันจะสร้างอะไรดารานักแสดงขนาดนั้นเลยเหรอ
สร้างตัวตลก
เออ
comedy ได้ไหม
เออตลกก็เยอะ
<laughs> ตลกกันเยอะ
คือไม่ใช่ดารานักแสดงไม่ดีหรือไม่ใช่ตลกมันไม่ดีนะแต่ว่ามันควรจะต้องอยู่ในระดับที่พอเหมาะพอควร
ครับ มันไม่ควรเยอะเกินไป
เออเยอะเกินไปก็เฟ้อ
เออ เอาสาระบ้าง
เออคนไทยหรือเยาวชนไทยจะได้อยากมีสาระเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่มีสาระบ้างอ่ะ
<laughs> ใช่ เอาเรื่องราวของซิลิคอนวัลเล่มาเปิดเผยบ้างทำให้เด็กแบบอยากจะไปอยู่ซิลิคอนวัลเล่อยากเป็นคนเก่งเอออยากที่จะเปลี่ยนโลกบ้างอย่างเงี้ย
มีแรงบันดาลใจ เออใช่ไม่ได้อยากให้เด็กมาเต้นมาร้องเพลง
<laughs> ใช่
ร้องเพลงให้เก่งทำไมเพราะคุณเปิดบริษัทสอนร้องเพลงใช่ไหม
เออ
หรือคุณต้องการโฆษณา
ของต่างโฆษณาเยอะๆขายได้ไง
หรือคุณต้องการห รือคุณต้องการให้คนไม่ต้องคิดอะไรมาก
อืมหลายอย่างเนาะองค์ประกอบเยอะ
คุณต้องการดองสมองของเยาวชนใช่ไหมคุณถึงทำอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
ให้ไม่ต้องคิดมากอ่ะพอคิดไม่เป็นก็ให้ทำอะไรก็ต้องทำหมด พอโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องทำตามเหมือนืถูกครอบสมองดองสมองไว้แล้ว
อืม อ ม โอ้โหจะได้เชื่อฟังง่ายไง
เชื่อฟังง่ายเออเนี่ยอันเนี้ย
ถ้ามันเป็นแบบคุณอ่ะคุณไม่เชื่อฟังใคร
เออ
มันก็จะควบคุมยาก
<laughs> ใช่
<laughs>
แต่ผมนะผมเองนะผมถ้าเกิดผมเป็นเอาแค่ผมเป็นหน่วยงานเล็กๆกันผมเป็นบริษัทองค์กรผมเล็กใช่ไหม
ใช่
ผมยังอยากให้เด็กของผมมันเก่งทุกคนเลยนะ
อืม
ทำไมผู้บริหารประเทศที่เป็นองค์กรใหญ่เนี่ยทำไมไม่อยากให้คนในประเทศมันเก่ง ส่งเสริมให้เยาวชน มันอยากจะได้ดิบได้ดีอยากจะเปลี่ยนโลกเหมือนคนที่อเมริกาบ้างอ่ะ
มันควบคุมยาก
ทำดิ
มันไม่เชื่อฟัง
เอาก็ต้องทำมีอำนาจอยู่อ่ะคุณยังมีอำนาจเก็บภาษีได้อ่ะคุณยังมีหน้าที่ มีบทบาทในการเปลี่ยนกฎหมายได้อยู่หลายๆเรื่องเลยทำไมคุณไม่เปลี่ยนกฎหมายตรงนี้ให้มันจรรโลงสังคม
อื
เอาอย่างเงี้ยนะกฎหมายภาษีคุณยังบอกมีบัญชีเล่มเดียวคุณยังเก็บภาษีออก
ม
หลักปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้มาเยอะแยะเลยอ่ะทำไมคุณไม่ออกหลักปฏิบัติให้เยาวชนไทยต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้บ้างเพื่อให้เยาวชนไทยถูกบีบ
อืม อืม
ให้เอาประสิทธิภาพออกมาใช้
เขากลัวเป็นลิดรอนสิทธิ์หรือเปล่า
อ้าว
กลัวเด็กถูกลิดรอนสิทธิ์
แล้วที
ก็เลยปล่อยเสรี
โอ้มันไม่ได้อะ คนเรานี่ถ้าเกิดปล่อยให้เสรีเนี่ยนะมันก็จะเลือกทางที่มันมีความสุขและสบาย
<laughs> ทางสบาย <laughs> ทางสบาย
ใช่ทุกคนแหละผมเองก็เหมือนกันถ้าผมมีความสุขและสบายแล้วผมไม่มาอัดคลิปพวกนี้หรอก
เออ
ถูกป่ะเพราะผมอยากได้อยากดี
ใช่ ใช่
ผมอยากมีที่ยืนในสังคมผมเลยต้องทำงานหนักไง
ใช่ถูกต้อง
มันคือต้องสอนให้เด็กรู้ว่าจะทำจะอยากได้ดีได้ดีมันต้องทำงานหนัก
ใช่ต้องทำงาน
ต้องคิด
มันถึงจะเห็นผลต้องมีไอเดียใหม่ๆ
ต้องเหนือคนอื่น ไม่
ต้องสร้างไอเดียไม่ใช่ไปรอก๊อปเขา
ใช่ <laughs> ทำไมไม่ทำนะผมอยากให้ประเทศไทยก็มีบางอย่างนี้บางส่วนเกิดขึ้นอ่ะ
ครับ
ใช่ป่ะ
ก็นี่ไง เราเป็นของหายากไง
ของก็ยาก
เออ ก็ดีไหมเหรอ
ก็ดีก็ดี
เออก็ดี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 
ถ้ามีอย่างนี้เยอะๆก็ดีแต่ก็อีกนะผมว่าถ้าเรามองในทางกลับกัน
ครับ
ธุรกิจที่มาประกวดแข่งขันร้องเพลงมันเป็นเพราะ demand เยอะหรือเปล่า supply เลยออกมาเยอะ เข้าใจป่ะ
อืมอืม
demand เยอะความต้องการเยอะเพราะอะไรเพราะคนเห็นว่าการแสดงการร้องรำทำเพลงมันเป็นอะไรที่ง่ายๆและคนก็เป็นเรื่องของบันเทิง
ใช่
มันไม่ต้องซีเรียสมาก
ได้เงินเยอะด้วย
ได้เงินเยอะได้รับการยอมรับรวยไวเติบโตไว
ใช่ รวยไวเติบโตไว
มันก็คนก็เลยอยากไปกันอยากส่งลูก
ก็ดีกว่าเรียนหนังสืออ่ะ
จะเรียนหนังสือทำไมอ่ะ
เออตกจบมาก็หางานทำไม่ได้
บางคนคิดอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
แล้วมันเป็นอย่างนั้นไหมในสังคมไทย
เป็นอย่างนั้นเนี่ย
มันก็เป็นอย่างนั้นน่ะ
<laughs> เป็นอย่างนั้น
งั้นมันก็ถูกแล้วดิ
เออถูกแล้ว
ที่มันมีบริษัทที่มาประกวดแข่งขันเพลงอยู่เยอะ
ใช่
ก็มันเป็นอย่างนั้นไง
ใช่เป็นอย่างนั้น
เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่สมดุลมันจะตายไปเอง
ใช่มันจะออกจากตลาดไปเอง
นั้น
แสดงว่าตลาดต้องการไง
<laughs> ตลาดแล้วกันดังนั้นก็ต้องขอกลับคำพูดใหม่ว่า
เออ
คุณก็ทำถูกแล้วล่ะเพราะว่าคนเขาต้องการดูคุณ
ใช่
ถ้าเกิดคุณไปทำรายการมีสาระเขาไม่ดู
ไม่มีใครดู
คุณก็เจ๊ง
เออเจ๊ง
อันนี้เป็นเรื่องของธุรกิจนะ
ครับ
อันนี้มองในมุมผู้บริหารบ้างผู้บริหารประเทศ
อ่า อ่า
คุณต้องสร้าง
ใช่เพราะผู้บริหารเป็นผู้กำหนด ใช่ไหมเป็นผู้วางนโยบาย
เพราะคุณได้เงินมาจากการเก็บภาษีแล้วคุณไม่ได้เป็นเหมือนธุรกิจทั่วไปธุรกิจทั่วไปเขาต้องการผลประโยชน์
เก็บภาษี ครับ ครับ ธุรกิจคุณว่าเขาไม่ได้
เพราะเขาต้องการไงเงิน
ใช่ เงิน
ดังนั้นแต่คุณเก็บภาษีจากคนไทยอ่ะคุณทำไมไม่เอามาส่งเสริมหรือ สร้างระบบที่ดีให้กับเยาวชนนะ ทำไมอ่ะ
อืมไม่รู้ดิ
ไม่รู้นะ
อืมถามผมผมตอบไม่รู้ผมตอบไม่ได้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เป็นไรอ่ะก็คงรู้ไม่ได้นะตอนนี้
<laughs> รู้ไม่ได้
คลิปนี้จบแล้วนะฮะก็มีความรู้ใหม่มาบอกแล้ว
ครับไฮเปอร์ลูปจำไว้นะจำคำนี้ไว้ไฮเปอร์ลูป
Hyperloop จำคำนี้ไว้นะอีก10 ปีค่อยมากดไลค์ก็ได้ตอนนี้ยังไม่กดไลค์อ่ะ
ครับ ใช่ ไม่ <laughs> เป็นไร
<laughs> มีความรู้ใหม่นะฮะก็ปฏิบัติใหม่มีพฤติกรรมใหม่แล้วก็ จะพบกับรายการสะพานใหม่นะครับ